ติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ
Help me Help me
ช่วยด้วยช่วย
ช่วยด้วยช่วย
ช่วยด้วย
ด้วย
ด้วย
ช่วยด้วย
Help me
โปรดช่วยฉัน
โปรดช่วยฉัน
please
โปรดช่วยฉัน
ด้วย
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 ช่วยด้วย
Fly oh Fly oh
ไฟไหม้ไฟไหม้
ไฟไหม้ไฟไหม้โอ๊ยช่วยด้วยร้อนร้อน
ไฟไหม้
งั้นก็ let's go ไปกันเร็ว
รู้จักฉันน้อยไปซะแล้ว ของมาส่งแล้วครับ อีก2 ชิ้นก็เสร็จแล้ว
Stop Good job ดีมาก ถ้าเกิดเราเจอเหตุการณ์ไฟไหม้จริงๆ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือ
รีบไปหยิบขนมครับ
ไม่ใช่จ้ะ ครูกำลังจะบอกว่าสิ่งแรกที่ควรทำก็คือตั้งสติ แล้วอย่างที่สองล่ะคะเด็กๆ
รีบไปหยิบขนมครับ
ห่วงชีวิตก่อนไหมหมีห่วงกินอยู่ได้
ก็เพราะมีห่วงชีวิตนี่แหละถึงได้หยิบขนมมาไง
ครูครับวันนี้มะลิไม่อยู่บ้านอีกแล้วเหรอครับตั้งแต่ผมมาเรียนพิเศษที่บ้านครูหลายวันก็ยังไม่เห็นมะลิออกมาเลย
สงสัยคงอ่านหนังสืออยู่บนห้องนะจ๊ะ ครูว่าเรามาเรียนภาษาอังกฤษกันต่อดีกว่า
โอ้ โยมมะลิเป็นอะไรมากไหม
ไม่เป็นอะไร
ไหนบอกว่าไม่เป็นอะไรไงล่ะอาตมาว่าโยมมะลิไปให้หมอตรวจหน่อยดีกว่า
ที่มะลิร้องไห้ไม่ได้เป็นเพราะเจ็บหรอกเนสติมาแต่ช่วงนี้พ่อกับแม่เอาแต่ทำงานไม่มีใครสนใจมะลิเลย
ช่วงนี้โยมพ่อโยมแม่ของมะลิอาจจะงานยุ่งมากก็ได้
ยุ่งขนาดไหนก็ต้องสนใจลูกบ้างนี่ขนาดมะลิออกมาซ้อมเต้นจนกลับบ้านมืดยังไม่มีใครรู้เลย
ไม่มีพ่อแม่คนไหนไม่สนใจลูกหรอกอาตมาว่าเย็นมากแล้วโยมมะลิรีบกลับบ้านดีกว่า
สติสอนให้เราพึงระลึกทุกการกระทำเพื่อระลึกและ